สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดเกม Roblox กันนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดประจำเดือนตุลาคมนะครับ ที่ผมจะแจกทั้งหมดวันนี้ มีประมาณทั้งหมด 7 โค้ดนะครับ ผมบอกเลยไอเทมแต่ละชิ้นเด็ดๆทั้งนั้น โคตรแลหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้ววันหลังผมจะมาแจกโค้ดใหม่อีกก็แล้วกัน มาเรามาเริ่มใส่กันเลยครับ เริ่มที่โค้ดแรกกันเลย มาครับ TARGETMINTHAT 2021 แล้วก็กดเลยครับผมนี่นะครับ ยืนยันว่าโค้ดใช้ได้จริงๆ ไม่ได้โม้ไม่ได้โกหกนะครับผม มาไปเริ่มที่โค้ดที่ 2 กันเลยครับ AMA ZON FRIEND 2021 แล้วกดปึ๊บนี่นะครับโค้ดที่ 2 ก็ใช้ได้จริงๆนะครับ ไม่ได้ขี้โม้ขี้ฟันแมวนะครับผม มาไปโค้ดที่ 3 กัน SMY THSCAT 2021 นี่นะครับ ใครดูไม่ทันก็กลับไปดูนะครับ นี่นะครับโค้ดที่ 3 ก็ใช้ได้ เราไปเริ่มโค้ด 4 กันเลย ROBLOX EDU 2021 นี่นะครับ กรอกตามกันเลย กรอกตามได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันละกัน มาอันต่อไปครับ SPIDER COLA เดี๋ยวเสร็จยังเสร็จแล้วก็ผมกดแล้วนะ ไปแล้วจบโค้ดนี้ก็ใช้ได้อีกแล้วอะไรวะ มันจะใช้ได้จริงทุกโค้ดเลยเหรอ TWEET ROBLOX นี่นะครับ ดูกันเลย ดูเสร็จแล้วผมก็กดต่อ โค้ดที่ 6 ก็สามารถใช้ได้จริงๆ แต่โค้ดอันสุดท้ายนะครับ จะยาวหน่อย ท่านผู้ชมก็พิมพ์ตามเอาก็แล้วกันนะครับ เริ่มกันเลย PINK VALK Y R I E OCTOBER 2021 ดูกันทันป่ะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปข้างหน้าให้นะ ดูดิ อันนี้มันแหว่งแหว่งอ่ะ นี่นะครับ ผมจะทวนให้อีกที PINKVALKYRIEOCTOBER 2021 นะครับ กดไปเลย เอ้าทำไมผิดวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปก๊อปก่อนดีกว่า มันยาวไปสงสัยจะพิมพ์ผิด มา เอ้า สรุปโค้ดนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรสงสัยจะหมดอายุแล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่เสร็จทั้งหมด 6 โค้ดแล้วนะครับ แม่งตอนแรกว่าจะแจก 7 โค้ดซะหน่อยแต่มันเสียไปอันนึงนะครับ เราใส่เป็นที่เรียบร้อย มาเราไปดูกันครับผมว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะ ผมจะขอเข้า Roblox ในโปรแกรมก็แล้วกัน รอสักครู่แล้วเราก็มาตรงแคตตาล็อกนะครับเปิบกดเข้าไป เราก็มากดตรงเอาคออะไรวะอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ เราก็มาเลือกตรง Recently Update ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย แล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ กดคำว่าฟรีไป นี่นะครับ มันก็จะมีอันนี้มาให้คืออะไรวะ หน้ากากฮาโลวีนนะครับ เป็นรูปฟักทอง แล้วกด get now ไป ตอนนี้เราก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับผม เรามาดูชุดกันว่าเรามีอะไรมามั่ง โอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับ ก็จะมีหน้าฟักทองนะครับ แล้วก็จะมีไอ้นก แล้วก็มีอันนี้นะครับ Spider Cola แล้วก็มีเป็นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็อะไรวะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็มี King Tab นะครับ เป็นหน้าแมวเมดูซ่าเลยนะ พวกอียิปต์อียิปต์อะอย่างเท่ แล้วก็มี snowman สโนเฟนนะครับ ไม่ใช่ snowman หุ้ยมันขี่คอเราวะ แล้วก็มี candy นะครับ ไม่รู้คืออะไร ใช่ลูกอมเปล่าวะ โอ้โห อย่างเท่อะนี่นะครับ ของที่ผมมาแจกก็มีประมาณเนี้ย ก็มีประมาณ 6-7 อันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ